โรงพยาบาลอุทุมพรพิสัย เป็นโรงพยาบาลชุมชน ระดับทุติยภูมิ เอ็ม สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสาม หมู่ที่ เจ็ด ถนนเพียรพจนากิจ ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบัน นายแพทย์อัครเดช บุญเย็น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาล กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ ตั้งอยู่ภายในชั้น สอง อาคารผู้ป่วยนอก ให้บริการตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ ภายใต้ระบบการควบคุม การประกันคุณภาพ และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ เพื่อสนับสนุนการตรวจวินิจฉัยของแพทย์ การติดตามการรักษา การพยากรณ์โรค และประเมินสภาวะสุขภาพ ผู้รับบริการได้รับผลการตรวจที่มีความถูกต้อง แม่นยำ และรวดเร็ว การบริการโลหิตที่ปลอดภัยตามมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อให้ไปเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับบริการ โดยให้บริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ และให้บริการโลหิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ ภายใต้การบริหารงานของนายแพทย์อัครเดช บุญเย็น ผู้อำนวยการโรงพยาบาล โดยมีคุณภัทรพล คันสอน นักเทคนิคการแพทย์ชำนาญการเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ มีบุคลากรทั้งหมด สิบ คน ประกอบด้วย นักเทคนิคการแพทย์ หก คน นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ หนึ่ง คน ผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ สาม คน งานบริการผู้ป่วยนอก ห้องเจาะเลือด ให้บริการรับลงทะเบียน ตรวจสอบการสั่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ ให้บริการเจาะเลือด เก็บตัวอย่างปัสสาวะ และสิ่งส่งตรวจทางชีวภาพอื่นๆ นำส่งสิ่งส่งตรวจไปยังห้องปฏิบัติการชั้นสอง โดยใช้ลิฟต์ในการขนส่ง งานเคมีคลินิก การให้บริการงานเคมีคลินิก โดยใช้เครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติในการตรวจวัดระดับสารชีวเคมีในเลือด ปัสสาวะ และสารน้ำต่างๆในร่างกาย งานภูมิคุ้มกันวิทยาคลินิก การให้บริการการตรวจทางภูมิคุ้มกันวิทยา โดยใช้เครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติ เช่น การตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี การตรวจหาระดับฮอร์โมนไทรอยด์ในเลือด การตรวจหาสารบ่งชี้มะเร็ง และการตรวจหาการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ด้วยวิธี Rapid Test เป็นต้น งานจุลทรรศนศาสตร์คลินิก บริการตรวจวิเคราะห์ทางจุลทรรศนศาสตร์ โดยใช้เครื่องตรวจวิเคราะห์กึ่งอัตโนมัติในการตรวจสารเคมีในปัสสาวะ การตรวจหาความผิดปกติในอุจจาระ เช่น เชื้อปรสิต หนอนพยาธิ และภาวะเลือดออกในอุจจาระ บริการตรวจวิเคราะห์ดูเซลล์ต่างๆในน้ำไขสันหลัง และสารน้ำจากส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นต้น งานโลหิตวิทยาคลินิก บริการตรวจวิเคราะห์ทางโลหิตวิทยา โดยใช้เครื่องตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติ เช่น การตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด การตรวจปัจจัยการแข็งตัวของเลือด เป็นต้น งานธนาคารเลือด การให้บริการธนาคารเลือด การตรวจหาหมู่เลือด และการตรวจหาความเข้ากันได้ของเลือด การจัดหาโลหิตและส่วนประกอบของเลือด โดยการรับบริจาคโลหิตภายในโรงพยาบาล การออกหน่วยรับบริจาคร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ และการเบิกเลือดจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติที่เพียงพอและปลอดภัยกับผู้ป่วย จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ยังได้เปิดให้บริการการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด สิบเก้า ในระบบทางเดินหายใจด้วยวิธี Rapid Antigen Test ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล และกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด เพื่อความปลอดภัย ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อของผู้รับบริการ และบุคลากรภายในโรงพยาบาล